สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มาฝั่งยูดาห์เพราะว่าอิสราเอลไม่เหลือแล้ว อัสซีเรียก็จะเข้ามาโจมตีและยึดเยรูซาเล็มให้ได้ กษัตริย์ในเวลานั้นคือเฮเซคียา เมื่อได้รับคำขู่ก็เอาจดหมายขู่นั้นมาวางต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าที่พระวิหารฉีกเสื้อร้องไห้และสวมเสื้อผ้ากระสอบแสดงถึงความโศกเศร้าและถ่อมใจอย่างมาก เขาไม่รู้จะพึ่งใครนอกจากพระเจ้า เห็นความแตกต่างกับอิสราเอลอย่างชัดเจน และพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน ในคืนนั้นพระองค์ประหารคนอัสซีเรียไป หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นาย ทหารถูกปราบไปเกือบหมด เซนาเคริบได้เห็นดังนั้นจึงยกทัพกลับไปที่นีนาเว และเขาก็ถูกลอบปลงพระชนม์ที่นั่นพี่น้องครับ เรียนจากเฮเซคียา มีเรื่องร้อนใจให้ทูลต่อพระเจ้าอย่างหมดเปลือก และดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจรอคอยพระเจ้า นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ